เอาเอาออกรถบ่
ครับคลิปนี้ที่พามาชมหน้างาน มั่งให้หน้าปลูกมันอีกแล้ว เป็นงานแน่นอนครับ
ดินเกลี้ยง
ลงงานบ่ายโมง หรือบ่ายสองหรอบ่
ตอนค่าใส่เสื้อนี่จ้างจักบาท
โอ้ได้จ้างไปเลยครับ
บ่ได้
ผมมีเสียใส่แกว่าเนี้ยอย่าว่าหลาย
บ่ได้บ่อยากได้ใส่ดอกบ่มีเสื้อใส่
มันมีเสียใส่
อืม ใส่อยู่ตัว บ่ไฟสองกอ
เออเออเออ
เอาออกก็ไปไว้
คุณพี่น้องก็ไพ่สองกอ
เอาจะไปไกลให้ยาง
เอาไปทางไหนเอาไปกลางให้หน้าหรอบ่ให้มัน
เออเอาไว้กลางให้ คนเที่ยว
รถไม่บ่ต่ำสบกอไผ่
ตัวมันกี่ล่ะ
เฮ้ย
กินเกียนเด้อ
แข็งเท่าไรพี่น้องเลย แข็งวันสละใหม่ ไอ้นมทอแฝดมาใหม่นะ ดังดีบ่อาจารย์
ถ้าตัวได้แม่งก็บ่ดัง
ขั้นขี้ยางโดดแม่นบ่
ถ้าสตาร์ทถ้าขี่ก็บ่ดังถ้าบ่สตาร์ท
อ๋อ
มันบ่ดังเลยขี่ก็บ่ดัง
บ่ดัง
บ่
สตาร์ทจังดัง
ถ้าสตาร์ทดังโลด
อืมครับเสียเบียร์ก็มาทำกันโอ้บ้านเพิ่น กันดานบ่พี่น้อง
อ้าว ไหน
นี่
ทางไม่น้อยนั่นบ่ ได้ได้ได้
เอ้าทางใหม่หน่อยอีกพันหนึ่งว่าสันเป็นหาพัน
ได้บ่ได้คันลุกก็สิขอกินเบียร์น้ำคืนตัว บ่วังดอก
ดอนดอนพี่น้อง
กินเบียร์น้ำมันน่ะ
ให้มันได้ได้ครับแถวนี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถท่านนั่นก็จนขายไปลาวล่ะ ลาวแล้วเนี่ยมันโดนเติบล่ะ หัวมันพูดความเดียวกับเจ้า
เออพี่น้อง
ไปก็เว้าความเดียวกับเจ้านั่นได้ มันว่ามันโทรมามันว่ารถมันไปขายอยู่หุ่นเก้าเสียงกันได้
เออพี่น้องได้สิพาส่งงานหนึ่งครับเดี๋ยวเจียเบียร์ไทยให้นะครับผม
โอ้
โอ้ ปีนี้ราคามันมันดีครับพี่น้องราคามันโอ้ดีครับคนก็มั่งให้เฮ็ดหน้าเอ้ยมั่งให้เฮ็ด มั่งมั่งหน้าเฮ็ดให้ครับ ขอโทษขออภัยครับ สี่พันบาทโรงงาน เชียงเชียงครับ เอาขนาดพี่น้อง โอ้ โอ้ยลั่นขนาดครับพี่น้อง อุณหภูมินี่โอ้สูงคักครับ สามสิบหกสามสิบเจ็ดบรุษเลยครับพี่นี่ การันตีความร้อน เอาหน้างานนี่ก็ชีวิตเอากระไพออกครับ เอากระไพออกสองกอนะครับ โอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง โอ้น็อตขาดเลยครับ เอา สีไทยสองเลยวันนี้ สิได้ใส่สองพันละวันนี้ โอ้ขั้นหนึ่งครับ นี่ละมันยังเข้าดีกว่า ช่วงแรกก็ไถก่อนไงพี่น้องมันแข็งนะครับ โอ้ อืม รับจบครับพี่น้องแนวนี้เพิ่นว่า เอา เอาแล้วมาเห็นรถแล้วพี่น้อง กองไงเลยครับ เอา โอ้ โอ้ยถ้ามึกดำในออกนี่ว่าเป็นของเพิ่นแหละครับ อือ โอ้ โอ้
ครับหลังจากผมเอากระไพลงแล้วก็เมืองอาจารย์ใหญ่หลากดินเกียร์สองครับได้ทองมาให้มากกันดันดิวเก่าครับผม ตอนนี้ก็แค่ถาเทอร์โบกับสร้างป้อมนะครับเมื่อไรล่ะครับแล้วสิมาเฮ็ดให้ เพิ่นน่าจะเดินทางมาจากอิตาลีครับไปติดให้รถไถฟอร์ดอยู่ผลมาจาก อันนี้ก็ให้อ้ายซ้ายครับให้ครับ เมื่อนั้นกิน ย่างใส่หมูนำกันเพิ่นยืมเงินผมสามร้อยก็เลยว่าให้เพิ่นขับให้มันกลุ่มนะครับ อ้ายซ้ายทางอำเภอกุดขปุ่นนะครับผมโอ้ไปเห็นหอดรถครับเห็นแต่ไงกุบตีบ แบตโทรศัพท์กับสิเบิดเพราะแบตก็ได้ รถใหม่อะไรก็ดีครับไถเขาดีครับพี่น้องปาดพ่นนี่บ่ต้องห่วงครับ นี่นะพี่น้องนะงานรถใหญ่บ้านเพิ่นก็พอได้เฮ็ดแน่นะครับ เมื่อจากหมางให้หน้าก็เป็นหมางให้มันครับหมางให้หน้าเป็นให้มันแล้วก็แต่งให้หน้าให้หน่อยเป็นให้ใหญ่ครับกลับไปกลับมา คือบ่ได้จอดเลยครับบ้านเพิ่นนี่ จอดดีขนาดวะ ในดินให้ยาวๆนี่เป็นตะมวนเนาะ ของผมนี่ดันได้ได้เกียร์หนึ่งครับดันสองดับของเพิ่นเกียร์สองเพิ่นสี่สามเกียร์หนึ่งเครื่องรถผมนะครับ งานเพิ่นก็บ่ได้จอดครับตื่นเช้ามาเติมมันอัจฉริบีเป่ากองไปทำงาน อิหยัง
ว่าสิแบ่งหกสี่พี่น้องว่าจังไดครับ
แมงหกสี่กับแมงตัว
ว่าเป็นเต่าผมเบิ่งเลยว่า
มันบ่แม่นเจ้าของมันครับมาซื้อหรอก
ใส่กล้วยๆไกลๆ
แต่ตะกี้คือว่าซาอยู่สันตะกี้ท่าน
ขายขาย ขายขามเหล้าไปซื้อใหม่เด้อ
ตะกี้คือว่าอยู่สัน
ตะกี้เนาะมันบ่ทันได้มี
มันเดือได้แปดแปดมาคุยไงเนาะ
โอ้ยบ่ได้คุยเว้าตามเนื้อ
เอ้ย เดี๋ยวแรงที่ร้อยปล่อยลมรถอยู่ดอก ไปจวด บ่ขายบ่ขาย ขายรู้ไรมัน ถือว่าได้ซื้อฮอดรถนะพี่น้องแค่หน่อยนี่ พ่อแม่ยังเพื่อนก็สิหายเอาติ นี่นะครับคอนเทนต์หยอกกันไปละ โอ้เฮ้ย สุดยอด งานออกดีขนาดได้พี่น้องไหวปานนี้ ขั้นนั้นกับไปจีหนึ่งเรื่อยๆกันแล้วครับถอยสองดันหนึ่ง เป็นหนางานมางให้หน้าครับปลูกมัน แถวนี้ส่วนมากให้มันหลายครับมันเป็นราคา บ้านเพิ่นเป็นดินแกนนะพี่น้องปลูกมันมันก็ได้ดีครับมอเนา บ้านผมดินทรายเปียกครับปลูกมัน บ่ค่อยได้หัวครับมันเน่าครับ ปลูกยามแล้งใครอยู่ปลูกยามฝนคือของเขาเจ้านี่บ่ได้ครับ ปลูกยามแล้งมันก็ใหญ่เติบโตบ่ปานใดนะครับ มันก็บ่คือมันปีครับพี่น้อง ไปจวดจวด จวดดีขนาดเนาะ ทุกอย่างต้องเป็นสีม่วงมาจากหัวเกียร์จากแนวจับขึ้นพี่น้องวัน ตะกี้เพิ่นว่าบ่เฮ็ดดอกกอกกี่แดกขึ้นเล็กหน่อยเพิ่นว่า ผมเที่ยวเมื่อคืนนี่ยาวอยู่เบิดคืนครับ ตัดเสาหลังคาลงน่ะก็เป็นตะเมืองอยู่ได้ครับรถก็ได้ บอกคนอยู่ครับเอาเด็กหนึ่งมาติดแทนเด็กแปดแปด เห็นเป็นรอยแปดไปเลยครับทรงมันใหญ่ครับ ความยาวก็ยาวกว่ารุ่นเก่านะครับ สวัสดีขนาดเนาะ รถผมก็เหลือสองผ่าน ผ่านหนึ่งแตกครับพี่น้อง อาจจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อมีกำลังใจคลิปต่อไปนะครับ ให้อ้ายไส้ครับใหม่พ่อให้ลงท้ายคลิปนี้นะครับผม เอาไว้พบพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ